ค่ะ
ค่ะ
ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะ อุ๊ยวันนี้นี่หนาผมยุ่งจัง ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำมัชเมลโล่แบบเหมือนไอติมอะมันเหมือน
ของพี่ซอฟ
อร่อยมาก แต่มันไม่ใช่ไอติมนะคะ เราเอามาจากพี่ซอฟใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นเรามาดูวัตถุดิบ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 กันเลย
จะไม่เหมือนพี่ซอฟนะ แต่บางอย่างก็อาจจะ
อันนี้ก็จะเป็น ไมโลนะคะกับ
หมี
พวก หมีโคอาล่ามัชนะคะ ไมโลนี่หาง่ายมากนะคะ ซึ่งพี่ซอฟเขาเอาเป็นพวกข้าวพองนะคะ แล้วก็หาไมโลเอา
ต่อไปเราก็จะใช้
หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะ ก็เอาเป็นอันเนี้ยบดเอาแบบตำตำตำให้มันแหลกนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตใช่ไหมนะ
ใช่
อ่ะ
แต่เราไม่ใช้เป็นช็อกโกแลตเพราะเราไม่ชอบ
เราเป็นใช้ white white chocolate นะคะ แล้วก็มัชเมลโล่สีขาวกับสี
แล้วก็ถ้วยผสม
สีน้ำตาล
ถ้วยผสมก็จะเป็นอันนี้เลย
เราจับได้ไหม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจานใส่
จานเสิร์ฟ งั้นเรามา เราจะแนะนำมัชเมลโล่นะ เดี๋ยวเรา
มาเมโลทิ้งแล้ว
นี่
ขออภัยด้วยนะคะ
มัชเมลโล่ทิ้งแล้วอ่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลย วิธีการนะง่ายมากๆก็จะเอา
เราจะเอามัชเมลโล่ไป เอ่อไป
ไปเวฟนะคะเดี๋ยวเราไปเวฟก่อนนะ
เวฟ แล้วกินก่อน
ให้นี่นา อะนี่นาตามมาให้หน่อยยกตามมา
อ่ะ มันจะมันจะมัน
เวฟเลย
กี่นาทีล่ะ สาม สักประมาณ
หนึ่งนาทีค่ะ เดี๋ยวเปิดดู
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ นี่นี่
เพื่อนๆคะเราก็ได้เวฟมันเมโลมันฟูอ่ะ นี่ <coughs> เราก็เอามา คนให้เข้ากันนะ เราน่ะตอนแรกครั้งแรกที่เราทำมันคิดว่าจะเลี่ยนไม่อร่อยนะน่ะเนาะแต่พอทำไปไปมาๆติดใจเลยเป็นของโปรดเลย
อืม
ก็คนให้เขาเข้ากัน
แบบมันพอง
เหมือนสลามเลยอ่ะ
มันพองจนมันแบบว่าหล่นออกจากถ้วยเลย
เราคน เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ากัน มันอร่อยมากเลยนะน่ะ
ใช่ เหนียวด้วย
เป็นหนืดๆ
ต่อไปนะคะเราจะใส่
ขั้นตอนต่อไป
จะใส่ตัวนี้ลงไป
ไมโลลงไป ใส่ไมโล
เราจะเหลือไว้ตกแต่งหน้าตาด้วย
ใช่ เดี๋ยวใส่ทีละนิดก่อนมันคนยาก เงียบ แทเดเดดำเดเดดำเด
แล้วเราจะปั้นใส่ในไหน สนุกนะคะถ้าเราจะให้เท่านี้ก็ให้แบบว่า คนโตช่วยเด็กคน
พอแล้วนะ
เพราะว่าถ้าจะเป็นตอนกล้ามเนื้อ
แต่ถ้วยมัน ล้างยากมากนะ
กล้ามเนื้อมันเล็กของเด็กก็จะเป็นแบบว่า
คนเอา
ให้คนนะคะแต่ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็ให้
หรือถ้าเพื่อนๆจะทำอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะคะแบบเอาเนี้ยคนเสร็จปุ๊บไปใส่พิมพ์แล้วก็แช่เย็นนะจะอร่อยเหมือนกัน
ผู้ปก เราเอาไปแช่เย็นกันไหม
เออเอาไหมเดี๋ยวเราจะ คนไปเรื่อยๆแล้วก็ตักใส่จานให้มัน
แล้วก็ปั้น
ใครมาทำเนี่ย
แล้วก็ปั้นนะคะ
อย่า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  ยืดมาก ม้วนก่อนเงียบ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  เก็บ ไม่ต้องมาเก๊กหน่อย รู้นะเธอกำลังฟ้อง
มันต้องใช้เป็นสองอัน
นี่มางัดเลย อย่า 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 นี่ก็ทำแบบให้มันเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ ทำแบบให้มันเป็นรูปทรงรูปร่างอะ
รอนะเนี่ย
ร้อนเหรอ
เออ
ครีมมี่
เราถ้าเราคือเราเราเรา เราก็พาเล่น เหมือนน้องคิมมี่นะคะแล้วก็เล่นไปเมื่อกี้แบบ ยืดยืดน้องคิม มี่นะคะ
งามงาม ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยากกินหมดเดี๋ยวส่วนผสมไม่พอ ตัด ตัดไม่ได้ ตัดออกไม่ลง
เดี๋ยวเราจะทำก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
ยาบาบาบอ
ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้ว <laughs> เนี่ย
แล้วก็
จะเอาไป
เอาขั้นตอนต่อไปนะคะเอาช็อกโกแลตไปละลายอ่ะ
ค่ะแล้วก็เวฟเสร็จแล้ว
เงียบเงียบ มีช็อกโกแลตชิพด้วย แล้วก็จะทำการโรยลี่โรยลี่โรยใส่เลย แบบปักโรยเลยนี่หนามันจะสนใจกินอยู่
ฮ่าฮ่า
ไม่ต้องรอนี่นะ แล้วก็จะโรยให้เขาทั่วๆนิดนึง โรยให้ทั่วเลยเพราะว่าอันนี้อร่อยมาก
มันเหมือนหมากฝรั่งนะคะ มันจะเหนียวเหนียวอร่อย ตอนตอนที่เราร้องเพลงเราไม่ได้ โอ้ย
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะโรยไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้
โรย
แล้วเราก็จะมาตกแต่งกันเลยค่ะ
ใช่ มีตกแต่ง ติดหมี ติดหมีหมีติด ชิมไปกินไปจนจะอิ่มแล้ว
แล้วก็เอาโปรยข้างๆหน่อยก็ได้
ดูดูดู เออใช่ทำโปรยข้างๆได้เอาช็อกโกแลตที่เหลือดีกว่ามา ว้าวว้าวว้าว
โอ้ โลกนี้มีแต่หมีนะคะ
โปรยให้หมดเลย
หมดแล้ว
ว้าย หมดแล้ว แล้วก็จะเอาไวท์ช็อกที่เหลือนะคะก็ไปติดตรงหน้าหมี นี่แล้วเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็น
ใช่ ค่ะของนาทีนะคะ แล้วมันก็จะกรุบกรอบเหมือนไอศครีมแม่ แล้วก็ทานได้เลยนะคะบ๊ายบาย